เอาครับกลับมารับชมเกม
แบเอาครับนวีดังเวลาเดินครับกีฮูแบวิ่งเข้ามาใส่ด้วยขวาแพบ ตัดเข้าในมาแล้วลูกนี้ฝากมาใส่ซ้าย
แล้วก็
แพบ
ยับ
เรียบ
เรียบ
อย่างเยอะ
มาตามหลังชุด บี ได้หรือไม่ และจะก็เปิดเข้าในมาเข้าผู้ชมมือเมียนมาและออกมาที่ริพิทูลจังหวะนี้ก็โป๊ะ
พะ
ช้า
แพะ
ยังเยอะ
เรียบ
ระดับสมาร์ทอ่าสมาร์ททีวี
อ่าสมาร์ททีวี
เฮ้ย
แล้วก็
ยังเยอะเฮ้ย
แล้วก็
ยังอยู่
ราชดีแพบพะ เอาครับขออนุญาตครับ
บันดิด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 ทำยังอยู่
แพบ คูแบครับจับขยับมาใหม่ครับยกมาแล้วโคก
เรียบ
เรียบ
เอ้า ยังเยอะกลับมาที่พิทูลครับทางด้านซ้ายเปิดเข้ามาด้านในก็มาก้าตัวนี้ก็ไม่ถึงแล้วดูดิใส่ขวาโก้
โก้
ไก
ไอไอเสา
โอ้เอาแล้วครับไปต่อใส่ขวาหู
ดันมาครึ่งสนามลาลาลินว่าไงใส่ขวา
เฮ้ย
เฮ้ย
ยัง
เรียบ
เอ้า
เรียบ
โก งานของอันดาครับขยับออกมาทางด้านซ้ายสุดกลับมาที่ต่อครับนี่แหละครับน้องชายต่องทันแล้วแล้วก็ใส่ขวา
แพบ
หลุดออก
รังไปเลยครับมาดูครับว่าจะหำห่างหรือเปล่าแล้วกีฮูแบยัดมาแพบ
แพบ
เฮ้ย
เฮ้ย
ระมา
กาก้าขยับกลับมาจุดนี้ก็จะกระชากเข้าในครับแตะเข้าซ้ายมาแล้วก็ยัดโก้
โก้
ยังอยู่
ยังไม่ขออยู่เวนตะไลพาบอลกระชากลากมาที่มองนู้นตบในแล้ว
แล้วแล้วก็
เฮียบ เลตีลังกา เงิน
ศพ
แล้ว
เอ้า
แพบกลับมาโดนเปิดไปแล้วครับสองตุงสองตุงอ่ะ
เอาละครับบอลขยับขึ้นเกมมาจังหวะนี้ครับเข้าซ้ายมาแล้วยัดโก้
โก้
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 โก้ ใหม่ครับปล่อยมาที่นี่นะครับมายังอยู่ขวาแล้วแพบแพบเฮ้ย
โก้
โอ้ไปถอนคันเร่งก่อนแล้วแล้วก็
หมด
เวลา
นี่ครับนักกีฬาครับมานะครับเป็นคู่สุดท้ายที่จะผ่านเข้าสู่รอบการแข่งขันสองชุดเลยหรือไม่และตรงนี้ก็เข้าซ้ายมายัดแล้วก็เรียบ
เรียบยังไม่ได้ครับย้อนกลับมาใหม่ครับจะเป็นบอลสวนทันทีจังหวะนี้ผู้ตัดสินปล่อยได้เปรียบครับเล่นไปต่อด้านของอันดากระชากรากมาด้านกับขวาจี้มาเตะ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 
เก้า
เก้า
เหลือจ้า
เชื่อ
หัวใจ
มันจะเป็นบอลเกือบเปิดเกมขึ้นมาใหม่ครับเล่นใกล้ๆมาที่ทางของบุญนำเล่นกันสั้นๆแล้วก็ตบเข้าในใส่แพบ
แพบ
ออก
ออก
เดอยู่ในด้านของลีซอยกมาแล้วแพบแพบแพบ
ยังอยู่
เข้ามือผู้รักษาประตูแล้วแล้วก็สวนทันทีจังหวะนี้อันดาแล้วก็สปีดล้อมาแล้ว
นี่แหละครับมาเข้ามือโอ้แล้วมีสัญญาณนกหวีด
สี่ได้หรือไม่และยายาครับยัดแพบเฮ้ย เลี้ยว กับดักไว้ได้กำลังของกีฮูแบร์มาที่ร่างของมองนูนไปแล้วก็พิทูล
แหวน
เฮ้ย
เฮ้ย
แล้วก็
เฮ้ย
ดากับซ้ายมีเติมขวามีแต่งตักเข้ามาแล้วก็แพบกู้
เรียบ
ยังบอลย้อนมาขวาสุดตบแพบแลบแพบแพบแล้วก็
แล้วก็
เรียบ
ยัง
เย้
เด้ ยังยังยิ้มได้ยังยิ้มได้เอ้าแล้วก็
แล้ว เรียบ
ก็
อยาก
แล้วจิมจ่ายมาไม่ดีแบบนี้มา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 แล้วแล้วถ้าจ่ายให้เขายิงล่ะพ่อฟาฮิมจ่ายมา
เรียบ
ยังเย่ ก็จ่ายมาไม่ดีก็จุดนี้กระสุนกลับมาของลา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 เลน
ระลาลาลินครับขยับมาในไหลมาเวทเทีย
แล้วก็
เรียบ
โก
ทนาย
อุทัย
คุณประสิทธิ์แจ้งถิ่นป่า
ขอบอกว่า
กระชากทางซ้ายตัดเข้าในขยับมาที่แดนกลางแล้วจอนี้แพ้เฮ้ย
เฮ้ย
ยังยืน
ห้าพัน
จากบางหิม
โอ้โหอีกสองพันเฮ้ย
อ้าว เฮ้ย
โก
เจ
นาเดียช่วยตรวจสอบ จี พี เอส เส้นทางรถด้วยเขาอาจจะไปส่งคนที่รออยู่ที่ป่าไม่ใช่แล้วกูน่าน่าจะไปแจกในเล้าแล้วกูว่า
อย่า
เอาครับกลับมาอยู่นี้ครับเธอเกมกันต่อครับสำหรับช่วงนี้ครับแล้วเปิดในซ้ายมาแล้วก็เฮ้ย
แพบ มาก็
ยังจ่ายมาตรงนี้ผู้รักษาประตูต้องออกมาเล่นเลยครับโอ้แล้วเปิดเกมออกมาทางด้านขวาครับช่วงนี้ครับบาโลตัดได้บาโลและเปิดมาหูไม่ผ่านมาก้าแล้วแบบนี้เรียบ
เรียบ
เฮ้ย
ยัง
เยอะ
ยื ไม่ผ่านหน้าของกีฮูแบร์และตัวนี้เป็นยังไงครับมายังอยู่ด้านหน้าของกีฮูแล้วก็ฮูแบร์และตัวนี้ครับแล้วก็
หมด
เว
ลาเป็นเรื่องทีมงานของลัลลินเอ็ก
ลา
Sawday ครับผ่านเข้าสู่รอบต่อ
ไป
และวันนี้ครับมาขอบคุณทุกท่านครับที่อยู่ร่วมชมเกมการแข่งขันยันจนจบเลยทีเดียวครับขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับและเราจะกลับมาเจอกันใหม่ครับในวันจันทร์ที่
ครับ
ยี่สิบ พฤษภาคมครับวันสุดท้ายแข่งขันในวันสุดท้ายของรอบ สามสิบ ทีมสุดท้ายครับวันนี้ขอกล่าวคำว่า
สวีดัต
สวัสดี